สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา Review รองพื้นค่ะ อาจจะเบื่อลิปสติกกันแล้วเนาะ ก็เลยจะมา Review รองพื้นที่ใช้อยู่อะค่ะ ว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คุมมันปกปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้อยู่ไม่กี่ตัว แต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาพูดให้ฟังในสิ่งที่ใช้อยู่นะคะ ก็คือ แต่ถ้าสงสัยนะคะ วันนี้ใช้ปากสีอะไร วันนี้เป็น Pretty Baby ของ Makeup Store ค่ะ แต่ว่าตัว Pretty Baby เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนมๆแต่ว่ามันจะแห้งแห้งจริงๆเลยนะของยี่ห้อนี้รู้สึกว่าเนื้อแมทเขาแห้งมากต้องแบบลงลิปมันดีๆ ไม่งั้นมันจะเป็นคราบอะค่ะ ขอเล่าอีกนิดนึง วันก่อนไปดู Ghost Rider ค่ะ ดูรอบ 3D อะค่ะ เพื่อนๆสงสัยป่ะคะว่าแบบ เวลาเราจองตั๋วใน Major Cineplex อะโรง 3D มันจะมีเฉพาะที่ Major รัชโยธินพารากอนแล้วก็ที่สุขุมวิทมั้งเขาบอกประมาณ 3 ที่มีอีกเปล่าไม่รู้ มันจะมีไอตัว ไอคอนสีฟ้าๆข้างหน้า มีโรงใดโรงหนึ่งที่แบบโรง 3D ที่มันเขียนว่า Real 3D อะค่ะ แล้วราคามันก็จะแพงกว่าโรงอื่นนิดหน่อยอะค่ะ คือแบบจริงๆแล้วอยากรู้ข้อแตกต่างป่ะคะ คือจริงๆแล้วมันต่างกันตรงที่เขาไปถามเขามาเขาบอกว่ามันเป็นโรงหนังที่ เป็น 3D ที่ใช้เอฟเฟกต์อะไรสักสิ่งที่แบบมันชัดกว่า 3D ธรรมดาค่ะ ถ้าเกิดแบบใครอยากดู 3D ที่แบบภาพมันคมชัดจริงๆ ก็เราแนะนำโรงนี้ก็ลองเข้าไปดูกันดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนั้นไปดูมาก็แว่นมันก็จะต่างจากโรง 3D ธรรมดานะ จะเป็นแว่นคล้ายๆแบบเหมือนแว่นตาแว่นสายตาเป็นขาแบบเล็กๆอะเหมือนแว่นเลแบน แล้วก็เป็น กรอบสามแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นแว่น 3D ธรรมดามันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เลยใช่ปะแต่ว่านี่มันเป็นขาเล็กขาเล็กกว่าเป็นเหมือนแว่นตาอย่างเงี้ยใส่แล้วแบบรู้สึกสบายสบายหน้าสบายตาอะไรเงี้ยมากกว่าเวลาดูแล้วก็ภาพมันจะชัดกว่าค่ะ ลองไปดูกันนะถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนดูหนังแบบชอบดู 3D อะไรเงี้ย Ghost Rider ชอบมากชอบนิโคลัสเคจน่ารักมากเลยถึงแม้จะแก่แล้วก็ตาม โอเคเข้าเรื่องนะคะรองพื้น เนี่ยตัวที่ใช้อยู่เริ่มจากตัวแรกเลย ตัวเนี้ยจะหมดแล้ว ตัวนี้คือDior Skin Nude ค่ะ Dior Skin Nude ตัวเนี้ยจุ๊บใช้เบอร์ 010 ค่ะ เป็น Ivory เป็นเบอร์ที่ขาวสุดอะค่ะ ถ้าถามว่ารองพื้นตัวนี้เป็นไงก็คือจริงๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ตัวแรก แต่ว่าพอใช้หมดแล้วอะก็เลยเริ่มไปหาสิ่งอื่น หมดแล้วก็คือมันจะเหลือประมาณแค่เนี้ย เกือบ1 เซนอะแต่มันบีบไม่ออกแล้วอะก็คือแบบหัวปั๊มมันเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดไม่ได้อะแล้วแบบ สมมุติว่ามันบีบไม่ออกคือเหมือนหัวปั๊มมันตันจากข้างในอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื้อเขาอะ ตัวเนี้ยเนื้อเขาจะออกแบบข้นๆนิดนึงต้องเขย่าดีๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเหมือนกับว่ามันข้นๆแล้วเป็นเม็ดๆแล้วแบบมันตันอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบใช้ต่อไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่าอยากใช้จริงๆเราก็จะต้องปั๊มหนักมากเจ็บมือแบบ ให้มันแบบออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่า ไปถามที่เคาน์เตอร์แล้วเขาก็บอกว่าเออหัวมันถอดไม่ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองปั๊มดูคือแนวว่าช่วยอะไรไม่ได้อะเราก็เลยไม่ได้ซื้อตัวนี้ต่อ จริงๆตัวเนี้ย base มันเป็น undertone สีชมพูค่ะ ของ Dior รุ่นเนี้ยมันจะมีขาวสุดก็คือมันเป็น undertone สีชมพูหมดเลยอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ ถ้าเกิดใครที่ผิวขาวเหลืองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะอย่างเราเงี้ยเราคิดตอนแรกเราไม่รู้ไงก็ไปซื้อสิ่งนี้มาก่อน แล้วพอไปซื้อยี่ห้ออื่นเขาบอกว่าเออควรจะซื้อขาวเหลืองนะหน้ามันจะสว่างสดใส bright ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าใช้สีขาวชมพูอ่ะมันจะดูหมองๆอะไรเงี้ย แต่สำหรับเรามันก็พอได้นะ คือจริงๆแล้วเขาให้ดู undertone จาก ข้อมือใช่ปะแต่จูบอะดูไม่เป็นอ่ะ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเส้นเลือดตรงเนี้ย มันเป็นสีม่วงอ่ะ ก็คือจะ undertone สีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีถ้าเส้นเลือดตรงนี้เป็นสีม่วงจะ undertone สีชมพู แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียว เยอะกว่าจะเป็น undertone สีเหลือง แต่อันเนี้ยมันปนกันอ่ะ มันม่วงมั่งชมพูบ้างเขียวบ้างคือแบบ เราก็เลยดูไม่เป็นอ่ะ ก็เลยใช้รองสีรองพื้นที่หน้าเอา แล้วเรารู้สึกว่า undertone สีเหลืองมันเหมาะกับเรามากกว่า ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อต่อ แต่ว่า มันก็ดีนะ คือจริงๆ แล้วสำหรับคนที่ชอบ undertone สีชมพูนะ มันก็จะเป็นรองพื้นที่ medium coverage อะแล้วก็เนื้อเขาจะหนานิดนึงก็คือแบบสมมติลงรอบเดียวมันก็จะปิดพวก dark spot กระอะไรอย่างเงี้ยมิดเลยอะแล้วแต่จูใช้นิ้วนะ ไม่เคยใช้แปรงเลย ก็คือตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่ามันมี SPF ด้วย 10 แล้วก็เนื้อหนาพอสมควรลงรอบเดียวก็ปิดทุกสิ่งเกือบมิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ไอ้ที่มันเนื้อหนาแหละเป็นข้นๆทำให้หัวปั๊มมันตันอะคิดว่าจากสิ่งนั้นนะ คนอื่นไม่รู้เป็นเปล่าเรามีปัญหาก็เลยบอก ถ้าเกิดใครมีวิธีแก้ปัญหาบอกด้วยนะคะ แล้วก็ เป็น undertone ชมพูค่ะ ไม่มี undertone เหลืองสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันทาแล้วหน้าหมองๆตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ดูเนียนใสเป็นธรรมชาติแบบ skin nude nude อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ดูก่อนเนาะ อันนี้ราคาประมาณ 1,900มั้งจำไม่ได้อะมันนานมากแล้วเกือบปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบจำราคาไม่ได้ลองไปดู ตัวนี้ Skin Nude นะคะ ไม่ใช่ Forever คือตัวเก่า ตัวต่อไปเป็นลูกรัก Nars Sheer Glow Nars Sheer Glow นี้เป็นเบอร์ Light 3ค่ะ สี GOBI GOBI Light 3ก็คือตัวนี้เป็น undertone เหลือง แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะออกบางๆนิดนึงอ่ะ ก็คือเวลากดออกมาปั๊มมันจะเป็นแบบเหลวๆ liquid liquid นิดนึงอ่ะ เวลาลงอ่ะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันปิด คือจูจะมีปัญหามีกระอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้แบบมัน ปิด เพิ่มขึ้นลงสองรอบอย่างเงี้ย มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยจะแบบแนวทำให้หน้า glow เนียนใสเป็นธรรมชาติ ถามว่าคุมมันไหม อันนี้แบบตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าหน้าไม่มัน คือจะมันแค่ตรงจมูกแค่ตรงเนี้ยซับทีเดียวตอน บ่ายๆเย็นๆก็อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอยู่ไปจนถึงกลางคืนเลยลงตั้งแต่เช้า ก็ work ดีนะ ตัวนี้มีสีให้เลือกเยอะด้วยลองไปเลือกสีกันดู แต่ว่า ข้อเสียของมันคือมันไม่มีหัวปั๊มมาให้อันนี้ซื้อเพิ่มนะ ตัวรองพื้นของ NARS จะอยู่ที่ 1,650 บาท แล้วก็มีหัวปั๊มอีก 250 บาทเนาะ ก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าทาแล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบบ glow ใสเป็นธรรมชาติ เนียนบาง ถ้าอยากให้หนาก็ลง2รอบ แล้วก็ รู้สึกว่ามันให้ความเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะมันไม่หนาเลยอ่ะถ้าเกิดว่ามีกระอย่างเงี้ยบางทีต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอย่างเงี้ย ตัวเขาเองมันจะปิดไม่มิดเท่าไหร่ ตัวต่อไปนะคะก็คือHD ค่ะของ Make Up Forever HD Foundation ตัวนี้เป็นเบอร์ 117 ค่ะ ก็คือตัวนี้ undertone เหลืองเหมือนกัน 2 สิ่งนี้ undertone สีเหลือง ตัวนี้จะหนาคิดว่าหนากว่า Nars Sheer Glow หน่อยนึง แต่ไม่ได้หนามาก ก็คือคิดว่าถ้าจะลงให้มันหนาปิด กลบ dark spot ทุกสิ่งก็ต้อง2รอบเหมือนกัน ตัวของ HD Foundation เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันเป็น oil free medium to full coverage แล้วก็ใช้กลบสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้ดูเป็นธรรมชาติ ให้ดูเป็นธรรมชาติเวลามองเห็นด้วยตาเปล่าๆ หรือว่าจะสวยงามเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยจะขึ้นกล้องจะดูแบบ HD อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปลองดูแต่ถามว่ามัน เป็นอย่างนั้นจริงๆไหม มันก็เป็นธรรมชาติดีนะ แต่สำหรับถ่ายรูปจุ๊บว่าถ่ายใช้ตัวนี้ถ่ายมันก็เหมือนกันอะพอเราใช้สองสิ่งนี้สลับกัน ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอมาใครเห็นความแตกต่างมั่งไม่ค่อย สีมันก็คล้ายๆกัน แล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมา มันก็รู้สึกจุ๊บคิดว่ามันเหมือนกันอะไม่รู้เหมือนกัน แต่คนอื่นอาจจะแบบคิดว่าสิ่งนี้ถ่ายรูปสวยเขาโฆษณามาอย่างนั้นเนาะ ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื่นกับผิวค่ะ ผิวนุ่มแล้วก็จะเปล่งประกายออกมา ดูแบบ glow HD อะไรอย่างนั้น ส่วนตัวนี้ รู้สึกว่าหนากว่า NARS นะนิดนึง สีมีให้เลือกมากมายเยอะแยะมากเลยของ HD Foundation เนี่ยค่ะ ไปลองเลือกกันเองก็จะแบบให้มันตรงกับผิวเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเลือกรองพื้นก็ป้ายตรงแถวเนี้ย คงจะมีคนสอนเยอะแล้วเนาะก็ไปตรงแถวเนี้ยให้ BA เขาลองให้ก็ได้ค่ะ สิ่งนี้คือเขาเลือกมาแต่ว่าตัวของ HD เนี่ยแพงรู้สึกว่าราคาในเมืองไทยมันแพงมากตัวนี้ 2,350 บาท ถ้ามีบัตรก็ลดได้บัตรแพลตินัมอะไรสิ่งเนี้ย แต่รู้สึกว่ามันแพงอ่ะ แพงกว่า Dior อีกนะ คือแบบ ไม่รู้สิ อันนี้แพงแต่ว่าเวลาดูในเว็บเมืองนอกอ่ะ มันก็ราคาประมาณ NARS นะ แต่เราไม่รู้ว่าทำไมเมืองไทยมันแพง แต่มันก็โอเคนะ คุมมันไหมเหมือน NARS อะค่ะ ก็คือแบบซับรอบเดียวอะคือจุ๊บไม่ค่อยหน้ามันอยู่แล้วก็เลยแบบ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่าผิวมันก็ใช้ได้นะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็น oil free ตัว HD ทั้ง 3 ตัวเลยอะค่ะ จุ๊บจะใช้คู่กับ primer primer ที่ใช้อยู่คือ ตัวนี้ HD Primer ของ Make Up Forever เหมือนกัน ที่มี 2 ขวด เพราะ BA บอกว่าผิวคุณจุ๊บนะคะ ถ้าใช้ 2 ขวดมันจะกระจ่างใส เราก็อุ๊ยจริงเหรอ ลองดูที่แขน มันก็กระจ่างใสจริงๆ ซื้อก็ได้ เสร็จแล้วพอมาลองกับหน้ามันก็ โอเคนะ แต่ไม่ถึงกับว่า เฮ้ย กระจ่างใส bling bling อะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้ แต่เราคิดว่ามัน just okay อะแต่ว่า 2 ตัวเนี้ยเขาบอกสำหรับรุ่นเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น skincare product ไปด้วย คือให้ความชุ่มชื่นกับผิว เกิดความสว่าง glow glow บนใบหน้า แล้วก็ทำให้ foundation ติดทนงานเกลี่ยง่าย มันแห้งเร็วด้วยค่ะทำให้สามารถแต่งหน้าต่อได้ทันที แล้วก็ควรใช้นิ้วมือในการลงคือทุกสิ่งเนี่ยจุ๊บใช้นิ้วมือหมดเลยไม่เคยใช้แป้งเลยมีปัญหากับการใช้แป้งมันจะเป็นเส้นๆแล้วก็เลยใช้นิ้วหมดเลย ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าใช้นิ้วลงเนี่ยมันจะทำให้ซึมซาบง่ายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นการนวดหน้าให้มันซึมเร็วขึ้น มันแห้งเร็วจริงๆ แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่เห็นว่าเขียนว่ามีซิลิโคนเลยอะก็คือเวลาทาไปหน้ามันจะไม่ได้ลื่นๆเหมือนมีซิลิโคนอะมันจะเป็นแบบ เหมือนมอยเจอไรเซอร์แบบบำรุง แล้วก็แบบเหมือนไป correcting สีที่ผิดปกติอะแล้วก็ทำให้หน้าดูสว่างใสกระจ่างใสลงรองพื้นง่ายติดทนนานอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ใช้สองสีปนกัน แต่ว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ดูว่าคุณมีปัญหาผิวตรงไหน ถ้าเกิดว่า ผิวแบบเป็นรอยสิวแดงๆ ก็ใช้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปลองให้ BA เขาแนะนำสิ่งนี้คือเบอร์5ค่ะ กับเบอร์6เบอร์5เนี่ยเป็นสีฟ้า ส่วนเบอร์6เป็นสีเหลือง เขาบอกว่าสีฟ้าเนี่ย มันจะช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสค่ะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยมันจะทำให้พวก dark complexion พวกกระ dark spot อะไรเงี้ยมัน brightening ขึ้นก็คือมันจางลงเนี่ยค่ะ เขาก็เลยว่าเออคุณจะใช้สองตัวกระจ่างด้วยและปกปิดกระของคุณด้วย ก็เลยเออซื้อสองตัวก็ได้แต่ว่า ไม่รู้สิ ต้องลองดูอะแล้วเขาก็บอกว่า ถ้าคุณจูไม่ซื้อสีเหลืองเนี่ย ก็จะไม่กระชับรูขุมขนนะคะ แต่เราไปอ่านในเว็บแล้วอะมันก็ เป็น primer ก็กระชับรูขุมขนหมดแหละทุกสีอะไม่รู้ BA เขาบอกมาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้อะแต่ว่าเราก็อ่านเพิ่มเติมในเว็บของ Make Up Forever อะไรอย่างเงี้ยนะลองไปอ่านดูแล้วก็ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ดูค่ะไอสิ่งนี้มันมีสีใสด้วยนะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาแบบไม่ต้อง correcting สีต่างๆ ไม่มีกระหน้าตาใสสวยงามอยู่แล้วต้องการแค่ให้เกลี่ยรองพื้นง่าย แล้วก็ Makeup ติดทนก็ใช้สีใสก็ได้ มันมีด้วยกันทั้งหมด 7 เบอร์ค่ะ มีสีใสสีเขียว สีม่วง สีส้ม สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู แต่ละสีก็ correcting สีที่ผิดปกติบนใบหน้าแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็แพง 1,750 และ 1,750 3,500 บาท ใช้บัตรแพลตินัมลด <laughs> ลงไปนิดหน่อย แต่สิ่งนี้ลากแฟนไปซื้อให้ <laughs> ถ้าซื้อเองสองขวดพร้อมกัน ฉันจะแบบว่าจิตตกทำไมมันแพงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้แยกๆกันซื้อค่ะ จะได้รู้สึกว่า มันไม่ได้เสียตังค์มาก <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ก็ อันนี้ก็คือรองพื้นกับ primer ที่ใช้อยู่อะค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่ายังไงก็ถามกันมาได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้ไปลองสีที่เคาน์เตอร์ก่อน ถ้ามันไม่เข้ากับสีผิวเราก็ไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองถามรายละเอียดที่มันลึกๆกับ BA ว่าเออสีนี้แก้ไขสีนี้หรือว่าสีนี้ปกปิดคุมมันอะไรได้ไหมเพราะว่าหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ หน้าเราไม่ค่อยมันก็เลยไม่มีปัญหาค่ะ จะคุมมันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย โอเค ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการแต่งหน้าค่ะ แล้วก็ขอให้ได้รองพื้นที่ถูกใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ